YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน
ราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลง ราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไป ตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่
สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ประจำวันที่ 7 สิงหาคม 2565 ราคาผักกาดขาวหรือลุย เมื่อวานสูงสุด 19 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 1 บาท ราคาผักกาดแก้ว เมื่อวานสูงสุด 65 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 65 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาผักกาดสร้อย เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาผักกาดหอม เมื่อวานสูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ราคากวางตุ้งดอก เมื่อวานสูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคากวางตุ้งใบ เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคายอดคะน้า เมื่อวานสูงสุด 44 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 36 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 8 บาท ราคาต้นคะน้า เมื่อวานสูงสุด 44 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 36 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 8 บาท ราคากะหล่ำปลีเขียว เมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคากะหล่ำปลีขาว เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคากะหล่ำปลีม่วง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคากะหล่ำหัวใจ เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคากะหล่ำดอก เมื่อวานสูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 1 บาท ราคาผักกาดเขียวปลี เมื่อวานสูงสุด 9 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 9 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาผักบุ้งจีน เมื่อวานสูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาผักบุ้งไทย เมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาผักบุ้งนา เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาถั่วฝักยาว เมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาถั่วพู เมื่อวานสูงสุด 56 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 6 บาท ราคาถั่วลันเตา เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาถั่วลันเตาหวาน เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาถั่วงอก เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาบวบหอม เมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคาบวบเหลี่ยม เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 4 บาท ราคาบวบงู เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาแตงกวา เมื่อวานสูงสุด 13 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 1 บาท ราคาแตงร้าน เมื่อวานสูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคาแตงไทยอ่อน เมื่อวานสูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาแตงโมอ่อน เมื่อวานสูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 6 บาท ราคามะระขี้นก เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคามะระจีน เมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 3 บาท ราคาฟักเขียวอ่อน เมื่อวานสูงสุด 10 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาฟักเขียวแก่ เมื่อวานสูงสุด 8 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคาผักชีไทย เมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคารากผักชี เมื่อวานสูงสุด 220 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 230 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาผักชีลาว เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาผักชีฝรั่ง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขึ้นฉ่าย เมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาต้นกระเทียม เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขิงซอย เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขิงอ่อน เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขิงแก่ เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาข่าอ่อน เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาข่าแก่ เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาต้นตะไคร้เมื่อวานสูงสุด 11 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 11 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคากระชายซอยเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคากระชายหัวเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคามะนาวเมื่อวานสูงสุด 2 บาท 40 สตางค์ต่อลูก วันนี้สูงสุด 2 บาท 40 สตางค์ต่อลูก ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาลูกมะกรูดเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาหอมแดงไม่ตัดจุก เมื่อวานสูงสุด 75 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 75 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาหอมแดงตัดจุก เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาหอมหัวใหญ่ไทย เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคากระเทียมไทยมัดจุก เมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคากระเทียมไทยแกะกลีบ เมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกขี้หนูสวนหอม เมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกมันสดดำ เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกกะเหรี่ยง เมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกจินดาแดง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกจินดาเขียว เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียว เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดง เมื่อวานสูงสุด 65 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 65 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกยำเขียว เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกยำแดง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ราคาพริกยำขาว เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกชี้ฟ้าเขียว เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกชี้ฟ้าแดง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาพริกชี้ฟ้าเหลือง เมื่อวานสูงสุด 250 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 50 บาท ราคาพริกยอดสนเขียว เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกยอดสนแดง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกหยวก เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกหวานเขียว เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกหวานแดง เมื่อวานสูงสุด 85 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 85 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกหวานเหลือง เมื่อวานสูงสุด 85 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 85 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาพริกไทยอ่อน เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาใบสะระแหน่ เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท ราคาใบมะกรูด เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาใบแมงลัก เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาใบโหระพา เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาใบกระเพรา เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาใบยี่หร่า เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาต้นหอม เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคากุยช่ายดอก เมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคากุยช่ายขาว เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคากุยช่ายเขียว เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาดอกหอม เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาหัวไชเท้า เมื่อวานสูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคาแครอทไทย เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคามะเขือเทศทอแดง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคามะเขือเทศเนื้อ เมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคามะเขือเทศสีดา เมื่อวานสูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคามะเขือเทศราชินี เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคามะเขือเทศเชอรี่ เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคามะเขือไข่เต่า เมื่อวานสูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว เมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคามะเขือพวงเด็ดขั้ว เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคามะเขือม่วง เมื่อวานสูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 6 บาท ราคามะเขือยาว เมื่อวานสูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคามะเขือลิง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคามะเขือเปราะ เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคามะเขือลาย เมื่อวานสูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคามะเขือเหลือง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคามะเขือสดิ้ง เมื่อวานสูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 6 บาท ราคามะเขือม่วงก้านเขียว เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคามะละกอดิบ เมื่อวานสูงสุด 9 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 8 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 1 บาท ราคามะละกอฮอลแลนด์ เมื่อวานสูงสุด 38 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 38 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาฟักทองศรีเมือง เมื่อวานสูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาฟักทองคางคกใหญ่ เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาลูกน้ำเต้า เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาชะอม เมื่อวานสูงสุด 17 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 17 บาทต่อกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคากระเจี๊ยบเขียว เมื่อวานสูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาข้าวโพดฝักอ่อน เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาผักกระเฉดมัดใหญ่ เมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 200 บาทต่อมัด ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคายอดผักกระเฉดมัดเล็ก เมื่อวานสูงสุด 14 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 14 บาทต่อมัด ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาหน่อไม้ฝรั่งเขียว เมื่อวานสูงสุด 170 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 170 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาหน่อไม้ไผ่หวาน เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาหน่อไม้ไผ่รวก เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาหน่อไม้ไผ่ตรง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาผักหวานบ้าน เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาผักหวานป่า เมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคามะรุม เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาดอกขจรหรือดอกสลิด เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาใบบัวบก เมื่อวานสูงสุด 10 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 10 บาทต่อกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาผักขะแยง เมื่อวานสูงสุด 10 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 10 บาทต่อกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาผักแพว เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาสายบัว เมื่อวานสูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาดอกแค เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาใบชะพลู เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาหัวปลี เมื่อวานสูงสุด 8 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 8 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาเห็ดฟาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาเห็ดนางฟ้า เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐาน เมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาเห็ดขอนขาว เมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาเห็ดกระด้าง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาเห็ดหูหนู เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 46 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 4 บาท ราคาเห็ดหอมสด เมื่อวานสูงสุด 170 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 170 บาทต่อกิโลกรัม ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ต่อไปเป็นราคากล้วยจากตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ราคากล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 20 บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 25 บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 30 บาทต่อหวี ราคากล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 28 บาทต่อหวี ราคากล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 38 บาทต่อหวี ราคากล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 42 บาทต่อหวี ราคากล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 30 บาทต่อหวี ราคากล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 30 บาทต่อหวี ราคากล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 40 บาทต่อหวี ราคากล้วยหอมทองเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 300 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมทองเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 400 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 600 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ต่อไปเป็นราคากล้วยจากตลาดไทนะครับ ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์เล็กจากตลาดไทวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 12 บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์กลางจากตลาดไทวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 20 บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่จากตลาดไทวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 30 บาทต่อหวี ราคากล้วยไข่เบอร์เล็กจากตลาดไทวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 15 บาทต่อหวี ราคากล้วยไข่เบอร์กลางจากตลาดไทวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 25 บาทต่อหวี ราคากล้วยไข่เบอร์ใหญ่จากตลาดไทวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 40 บาทต่อหวี ราคากล้วยหอมทองดิบเบอร์เล็กจากตลาดไทวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 300 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมทองดิบเบอร์กลางจากตลาดไทวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 350 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมทองดิบเบอร์ใหญ่จากตลาดไทวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 550 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ